ถึงจะบอกว่ารักก็คงไม่เชื่อกัน
好きだと言っても信じないだろう。
ถึงจะบอกว่ารัก เธอก็คงไม่เชื่อ
好きだと言っても、君は信じないだろう。
พยายามกินผักหลากหลายชนิดเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย
免疫力が上がるように、いろいろな種類の野菜を食べるようにしている。
กรุ๊ปเลือดของฉันคือกรุ๊ปเอ
わたしの血液型は A 型です。
กรุ๊ปเลือดของฉันคือกรุ๊ปบี
わたしの血液型は B 型です。
กรุ๊ปเลือดของฉันคือกรุ๊ปโอ
わたしの血液型は O 型です。
กรุ๊ปเลือดของฉันคือกรุ๊ปเอบี
わたしの血液型は AB 型です。
ฉันมีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง
わたしは歌の才能がある。
ฉันมีพรสวรรค์ด้านการวาดภาพ
わたしは絵の才能がある。
คิดว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์ คิดว่าความพยายามสำคัญกว่าพรสวรรค์
才能より努力が大事だと思う。